กลับมาอีกครั้งกับการอัปเดตเมืองครั้งใหญ่ของประเทศ CAPY CITY ครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้พี่ปีเตอร์พาไปดูกันว่าในประเทศ CAPY CITY มีระบบอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และจุดแรกที่อัปเดตเข้ามาในประเทศ CAPY CITY นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ map สงกรานต์ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเทศกาลสงกรานต์จัดอยู่นะครับภายในประเทศนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้ามาในประเทศตอนนี้เนี่ยก็จะเจอ map สงกรานต์ Festival แบบนี้เลยนะครับซึ่งพี่ปีเตอร์บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับโอ้โหยิ่งถ้ามาตอนกลางคืนด้วยเนี่ยนะครับถือได้เลยว่า map นี้สวยจริงๆครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกแบบถังฉีดน้ำเหมือนในบ้านเราเลยครับมีขันให้ด้วยนะ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ตรงนู้นนะครับแล้วก็เป็นเวทีใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ในส่วนของ map สงกรานต์เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดข้อมูลกิจกรรมได้ในห้อง Discord เลยนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมมาลงนะครับถ้าใครมาตอนนี้เนี่ยก็จะเจอ map สงกรานต์แบบนี้อยู่ในประเทศ CAPY CITY ด้วยนั่นเองครับและตรงนี้ก็เป็นแบบ map ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวด้วยนะครับโอ้โหใครมาขายบะหมี่ตรงนี้บ้างเนี่ยจะขอซื้อซะหน่อย และใน map นี้เนี่ยนะครับยังมีต้นไม้ในบ้านเราด้วยนะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ติดไฟพร้อมเลยนะครับแล้วก็มีการปั้นเจดีย์ไซน์อะไรพวกนี้ด้วย มันจะเป็นเหมือนแบบประเพณีไทยสมัยก่อนเลยครับของบ้านเรานะนี่เลยครับใครที่อยากจะซื้อปืนฉีดน้ำนะครับสามารถมาซื้อได้ตรงตำแหน่งร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเลยก็งงเหมือนกันครับทำไมร้านบะหมี่ถึงมีปืนฉีดน้ำกับแป้งขายนะครับเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหหลังจากที่ซื้อปืนฉีดน้ำมามันเป็นแบบนี้เลยอะเฮ้ยมันฉีดน้ำอย่างนี้ได้ด้วยเว้ยโคตรเฟี้ยวนี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นระบบการยิงปืนฉีดน้ำนะครับผมแต่น้ำเนี่ยโอ้โห ยิงไปตัวปลิวเลยไหมเนี่ยนี่เลยครับจะเป็นระบบปืนฉีดน้ำนะครับที่ทาง CAPY CITY อัปเดตเข้ามาในส่วนของกิจกรรมวันสงกรานต์นะครับแล้วก็ถ้าใครอยาก refill น้ำเนี่ยก็สามารถมากดเติมน้ำได้เลยนะครับซึ่งการเติมเนี่ยก็จะเสียประมาณ 100 เงินเขียวนะครับสำหรับการเติมน้ำให้เต็ม 100% นั่นเองครับทุกคนครับและสิ่งที่อัปเดตต่อไปก็คือจะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วก็ทรงผมต่างๆ ทั้งชายและหญิงเลยนะครับในประเทศนี้นะเขาได้มีการเพิ่มเสื้อผ้ามากกว่า100แบบเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อนอกของผู้ชายเนี่ยนะครับจะมีสูงสุดถึง 606 ชุดเลยครับก็จะมีตั้งแต่เสื้อผ้าธรรมดารวมถึงเสื้อผ้า add-on ต่างๆ ทางประเทศได้เพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง และจุดต่อไปที่อัปเดตเข้ามาเลยก็คือจะเป็นในส่วน garage กลางของทางประเทศนะครับซึ่งถ้าเป็นในเมื่อก่อนเนี่ย garage ของ CAPY CITY จะไม่ใช่รูปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยทางประเทศได้ทำการอัปเดตในส่วน garage กลางใหม่แล้วครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับถ้าเปิดดูใน map เลยเนี่ยก็จะมีจุดไอคอนต่างๆ อยู่ประมาณ 4 อย่างนะครับก็จะมีในส่วนของโต๊ะ craft อาหาร ร้านขายของชำร้านเสื้อผ้าแล้วก็จุดเบิกรถนะครับเดี๋ยวปีเตอร์จะพาไปดูแต่ละจุดเลยว่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับจะเริ่มในส่วนโต๊ะ craft อาหารเลยนะครับก็วิ่งมาด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนโต๊ะ craft อาหารคุณผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถ craft อาหารได้ 3 อย่างนะครับก็จะมีเบนโตะเล็กกลางใหญ่นะครับซึ่งก็จะต้องนำของ process เนี่ยมาทำการ craft นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีข้าวสารมีปลาน้ำตื้น แล้วก็มีเห็ดแพ็คนั่นเองครับและส่วนต่อไปที่อัปเดตมานะครับก็จะเป็นในส่วน UI นะครับผมซึ่ง UI ที่อัปเดตมา ก็จะได้แก่ UI Scoreboard นะครับอันนี้ก็จะเป็น Scoreboard ล่าสุดของทาง CAPY CITY ครับผมก็จะมีในส่วนของโลโก้ Discord เรานะครับแล้วก็หน่วยงานตอนนี้ 3 สายนะครับก็จะมีตำรวจหมอแล้วก็สภานั่นเองครับทุกคนแล้วก็มีตำแหน่งต่างๆเบอร์โทรทุกอย่างครบพร้อมเลยนะครับในประเทศนี้แล้วก็ในส่วน F2 เนี่ยก็จะเป็น Inventory นะครับซึ่งปีเตอร์เนี่ยคิดว่า Inventory เนี่ยเขาปรับใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและจุดต่อไปที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้แดงเปิดท้ายรถครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาในตู้สีแดงลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีให้ขึ้นว่ากด E แล้วก็ Access Trunk นะครับเราก็สามารถกด E เพื่อทำการเปิดท้ายรถทุกๆคันที่เรามีในตัวได้ซึ่งปีเตอร์มีรถ3คันครับซึ่งก็สามารถแบบเปิดท้ายรถได้ทุกคันเลยครับผมนี่มันก็จะขึ้นว่ารถแต่ละคันเนี่ยมีอะไรบ้างโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกด L ตรงท้ายรถเลยนะครับและใครที่อยากจะมา War Zone หรือว่ามาที่โซน training เนี่ยนะครับก็สามารถมาได้เลยโดยการวาร์ปที่ garage หลักเลยนะครับจะมีสัญลักษณ์ในการวาร์ปอยู่เป็นสีแดงๆนะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะวาร์ปมาตรงจุด training zone หรือว่าจุด War Zone ตรงนี้ครับใครที่อยากจะมาลอง War Zone นะครับลองมาเล่นกันเนี่ยก็สามารถวาร์ปมาได้ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยครับเป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคนและต่อไปถือว่าเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอัปเดตในส่วนของ prop ตัวคาปิบาร่าเข้ามานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยนะฮะก็จะเป็นน้องๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับที่อยู่ในโซนเวทีนะครับซึ่งโซนเวทีเนี่ยปีเตอร์เคยรีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็สามารถไปย้อนดูประกอบในคลิปได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่เห็นปีเตอร์วาร์ปหรือว่าเปลี่ยนตัวแบบนี้ได้เนี่ยก็จะเป็น emote พิเศษนะครับที่ทางประเทศอัปเดตเข้ามาซึ่งมี emote ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหลากหลายตัวมากนะครับผมถ้าให้คาดการณ์เนี่ยประมาณ 29 emote ใหม่นะที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาไอ้เหี้ยมี emote ตัวนี้ด้วยเหรอเนี่ยถามจริงนี่ฮะมันจะเป็นแบบ emote ต่างๆ emote ตลกตลกแบบนี้ฮะในประเทศนี้ก็มีเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับและมีในส่วนของระบบ Battle Pass ด้วยนะครับซึ่ง Battle Pass ในตอนนี้เนี่ยนะครับทาง CAPY CITY ใช้เป็นซีซั่น1อยู่นะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็จะมีเวลา 1 เดือนเต็มๆเลยนะครับสำหรับซีซั่น1นะครับผมซึ่งก็จะมีตั้งแต่แบบฟรีแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ของมากขึ้นแล้วก็ได้ของพิเศษเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรดเป็นแบบพรีเมียมได้นะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของระบบ Battle Pass เนี่ยก็สามารถดูตามรูปที่ปีเตอร์แปะไว้ได้เลยครับและระบบต่อไปที่ได้อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการฝากรถระหว่างการทำงานครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยขับมาในวงงานแล้วเพื่อนๆจะเจอวงสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของวงการฝากรถซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถกด E ฝากรถได้เลยนะครับรถเราเนี่ยก็จะถูกฝากเอาไว้แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปฟาร์มงานตามสะดวกได้เลยนะครับซึ่งการฟาร์มงานปีเตอร์ก็ได้รีวิวในคลิปที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีตั้งแต่การเดินชนปกติรวมถึงการ auto farm ด้วยนะครับผมแล้วก็อัตราการเก็บเนี่ยก็ค่อนข้างไวเลยนะครับใครที่อยากฟาร์มงานก็สามารถมาฟาร์มได้เลยครับแล้วถ้าเกิดว่าจะเอารถออกเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่พระเจ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกด E แล้วก็เบิกรถที่เราฝากไว้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมรถที่ฝากไว้เนี่ยมี 1 คันก็คือจะเป็น T20 ของปีเตอร์นะครับก็ทำการเบิกรถได้เลยนะครับและจุดต่อไปที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นระบบรับ quest ใหม่นั่นเองซึ่งถ้าเพื่อนๆกด E รับ quest เนี่ยเห็นไหมครับ quest มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำอะไรบ้างนะครับซึ่งปีเตอร์ได้มาเนี่ยก็จะมีเก็บเห็ด25 ครั้งเก็บน้ำมัน 25 ครั้งแครอท 25 ครั้ง ข้าว 25 ครั้ง แล้วก็ฟักทอง 25 ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้าปีเตอร์ไปทำตามจนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสิ้นสุดการทำ quest นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ใหม่ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในประเทศ CAPY CITY นั่นเอง และที่อัปเดตเข้ามาอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการ boost FPS นะครับ ซึ่ง boost FPS ในที่นี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ FPS boost Graphic Pack แล้วก็แบบพวกแสงต่างๆนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้าเรากด FPS boost เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะแบบปรับภาพแล้วก็ทำให้frame rate ของเราเนี่ยมันดีขึ้น แต่ว่าคุณภาพของภาพเนี่ยมันอาจจะ drop ลงนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเพิ่มอีกก็ไปที่ Graphic Pack ได้นะครับนี่สีภาพมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งโอ้โหมันแบบว่าเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยเนาะคุณผู้ชม และถ้าใครอยากจะกลับไปแบบเดิมนะครับก็สามารถกด basic กลับไปเหมือนเดิมได้นะครับ มันก็จะคืนค่าทุกอย่างให้เราเป็นแบบ default เลย และประเทศนี้ยังเปิดรับประชาชนแล้วก็หน่วยงานตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนก็มีสวัสดิการให้ หรือว่าจะมาเป็นครอบครัวก็มีสวัสดิการให้เช่นกัน แล้วถ้าใครที่มาเป็นแก๊งเลยเนี่ยก็จะมีสวัสดิการพิเศษให้อีกเช่นกันนะครับผม และระบบที่จะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบโต๊ะพูลนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีระบบจัดการแก๊งเข้ามา ระบบการระเบิดประตู แล้วก็ระบบงัดท้ายรถด้วยนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็รออัปเดตต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับในประเทศ CAPY CITY ครับผม เอาละครับและในคลิปนี้นายปีเตอร์และเซิร์ฟ CAPY CITY ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะเห็นอัปเดตของทางประเทศที่ได้อัปเดตพัฒนาก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับในประเทศ CAPY CITY นะบอกได้เลยว่าประเทศนี้เนี่ยเปิดให้เล่นกันยาวๆนะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาเล่นได้